เสือสมิง เป็นเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาในสมัยโบราณที่ร่ำลือกันมานาน กล่าวกันว่า เสือสมิงก็คือเสือที่เคยกินคนมามาก จึงถูกวิญญาณคนที่ถูกกินเข้าสิง จนสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ บ้างก็ว่าเสือสมิงเป็นคนนี่เอง แต่แก่กล้าคาถาอาคม จนสามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ บ้างก็เรียกคนประเภทนี้ว่าเสือเย็น และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือสมิงทั้งสองประเภทนี้ไว้มาก รห้า ท่านทรงเล่าไว้ว่า มีเรื่องหนึ่งเล่ากันว่า มีพรานหนุ่มคนหนึ่ง ออกไปนั่งห้างล่าสัตว์ในตอนกลางคืน ขณะที่เมียกำลังท้องแก่ กลางดึกคืนนั้น ก็มีคนมาตามถึงห้างส่องสัตว์ บอกว่าเมียกำลังเจ็บท้องจะคลอด เมื่อพรานหนุ่มคนนั้นลงมาจากต้นไม้ คนที่มาตามก็กลายร่างเป็นเสือ ตะปบพรานกินทันที แต่เสือสมิงก็ไม่ได้เก่งกว่าคนเสมอไป เจอเอาคนที่มีคาถาอาคมแก่กล้า เสือสมิงก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกัน เล่ากันว่า ปู่กับหลานเข้าไปหาของป่า จนถลำลึกหลงป่าหาทางออกไม่ได้ ใกล้ค่ำ ปู่ได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบอยู่ข้างหลัง เหมือนมีอะไรตามมา เมื่อหยุดฟังเสียงนั้นก็หายไป ปู่จึงพาหลานปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ใหญ่ หวังว่าเช้าค่อยหาทางออกจากป่า จะปลอดภัยกว่า กลางดึกคืนนั้น อากาศเย็นและวังเวง ขณะที่ปู่กำลังจะเคลิ้มหลับ ได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบที่พื้นดินอีก จึงปลุกหลานให้ตื่นระวังตัว หลานมองไปตามเสียง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งดูเหมือนแม่ของตน มายืนอยู่โคนต้นไม้ แล้วร้องบอกว่า แม่มาตามหนูกลับบ้าน ลงมาหาแม่เร็ว หลานก็ดีใจ ขยับตัวจะลงไปหา ปู่รีบคว้ามือไว้แล้วบอกว่า นั่นไม่ใช่แม่แกหรอก ว่าแล้วก็เสกใบไม้ขว้างไปยังหญิงคนนั้น พลันก็มีเสียงร้องอย่างเจ็บปวด พยายามจะปีนต้นไม้ขึ้นมาให้ได้ ปู่จึงเสกใบไม้ขว้างไปอีก หญิงคนนั้นจึงกลายร่างเป็นเสือ คำรามร้องด้วยความเจ็บปวดแล้ววิ่งหนีหายเข้าไปในป่า อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของชาวไทยพวน เล่าเรื่องของคนกลายเป็นเสือไว้ว่า มีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งอายุมากแล้ว เป็นคนเรียนวิชาอาคมแก่กล้า และเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำ แต่ก่อนก็มีพระเณรและเด็กวัดอาศัยอยู่ด้วยกันหลายคน ต่อมาก็หายไปทีละคนจนเหลือแค่เจ้าอาวาสเพียงองค์เดียว วันหนึ่งมีพ่อค้าคนหนึ่งเดินทางมาจากในเมือง ไปขออาศัยวัดนอน ชาวบ้านเตือนว่า เจ้าอาวาสวัดนี้เล่นคาถาอาคมมากให้ระวังตัว พ่อค้าถือดีว่าตัวเองก็มีคาถาอาคมเหมือนกัน จึงไปขอนอนในวิหาร เจ้าอาวาสก็มาคุยอยู่ด้วยจนค่ำจึงกลับกุฏิ พอตกดึก เจ้าอาวาสก็มาตะโกนถามว่าหลับหรือยัง ไม่หลับก็ออกมาคุยกันหน่อย พ่อค้ารู้ทันจึงไม่ออกไป แล้วเอาตอกไม้ไผ่ที่จักไว้ มาสานเป็นรูปวัว ทำพิธีเสกคาถาให้เป็นวัวธนู ครู่ใหญ่เจ้าอาวาสก็เรียกอีก พ่อค้าไม่ยอมตอบ และได้ยินเสียงคล้ายเสืออยู่หน้าประตูวิหาร ก็รู้ว่าเสือเย็นออกล่าเหยื่อแล้ว จึงปล่อยวัวธนูออกไป มีเสียงวัวต่อสู้กับเสืออย่างดุเดือด ครู่หนึ่งจึงได้ยินเสือร้องอย่างเจ็บปวด ขณะที่วิ่งหนีไป รุ่งเช้าออกไปดูก็เห็นเสือตัวหนึ่งนอนตายอยู่ไม่ไกลวิหาร และหลังวิหารก็พบกองกระดูกคนและสัตว์เป็นจำนวนมาก เรื่องของเสือเย็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานของอำเภอเขาสมิงในจังหวัดตราด กล่าวว่า เขาเล็กๆลูกหนึ่งซึ่งอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณสามกิโล ซึ่งเป็นต้นเหตุให้อำเภอทุ่งใหญ่ ซึ่งตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นอำเภอเขาสมิงในวันนี้ ว่ามีชายคนหนึ่ง หมกมุ่นในเรื่องคาถาอาคม ได้ทำพิธีเสกของใสขึ้นสองอย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่า น้ำมันสมิง เมื่อนำมาทาตัว จะทำให้กลายเป็นเสือสมิงได้ กับอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมนต์ เมื่ออาบร่างเสือสมิงให้กลับเป็นคน ต่อมาเขามีความแค้นเพื่อนคนหนึ่ง ถึงกับต้องการฆ่า จึงเอาน้ำมันเสือสมิงทาตัว แต่ก่อนจะทา ได้นำน้ำมนต์ไปให้ภรรยาไว้ บอกว่าถ้ามีเสือเดินมาหา ให้เอาน้ำมนต์นี้สาดลงบนตัวเสือ เขาก็กลับเป็นคนตามเดิม ครั้นล้างแค้นเพื่อนได้สำเร็จแล้ว กลับมาหาภรรยา แต่พอภรรยาเห็นเสือก็ตกใจ มือสั่นทำขันน้ำมนต์ตกหมด เขาจึงกลับเป็นคนไม่ได้ เกิดความเสียใจอย่างมาก นั่งร้องไห้จนกลายเป็นภูเขา ผู้คนเรียกกันว่าเขาสมิงมาจนถึงทุกวันนี้ อีกตำนานกล่าวเป็นคนละเรื่องเลยว่า ภูเขาลูกนี้ แต่ก่อนเป็นที่อยู่ของผู้แก่กล้าอาคม จนไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในหมู่บ้านได้ ต้องหนีมาปลีกวิเวก มีชายคนหนึ่งเชื้อสายเขมรชื่อว่าสมิง มีวิชาแปลงร่างเป็นเสือสมิง แต่ก่อนหมกมุ่นในไสยศาสตร์ ก็เป็นคนถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์ เมื่อเป็นเสือสมิงจึงเป็นเสือที่ไม่กินเนื้อ แต่ก็เกิดความว้าเหว่อยากเจอเพื่อนมนุษย์ จึงใช้เถาะสะบ้า ซึ่งเป็นเถาวัลย์อย่างหนึ่งโหนตัวข้ามแม่น้ำตราดไปร่วมกับชาวบ้านฝั่งตรงข้าม ที่ลานนวดข้าวตอนกลางคืนเป็นประจำ ในชุดมีผ้าคาดพุง ถือไต้สำหรับจุดไฟอันใหญ่ไว้ในมือ ซึ่งชาวบ้านก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นในวงเล่า แต่สังเกตเห็นความแปลกบางอย่างของเขา คือเป็นคนไม่มีเงา และต้องมีไต้ไว้ข้างตัวเสมอ เมื่อออกไปรำวงในลานนวดข้าว ก็ต้องคว้าไต้เหน็บผ้าคาดพุงไปด้วย อีกทั้งเสียงหัวเราะของเขายังกระหึ่มเกินเสียงคน และไม่มีใครเคยเห็นบ้านของเขา แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อสมิงมาที่หมู่บ้านนี้ พืชพันธุ์ธัญญาหารได้ผลดีกว่าที่เคย บางปีที่ฝนตกหนักน้ำป่าหลาก สมิงก็จะเตือนชาวบ้านให้รู้ล่วงหน้า ปีที่ฝนแล้ง สมิงก็จะเตือนให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ มีความห่วงใยชาวบ้าน เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ต่อมามีสำเภาค้าลำหนึ่งเข้ามาในแม่น้ำตราด เสากระโดงได้เกี่ยวกับเท้าสะบ้าที่สมิงใช้โหน ทำให้เรือผ่านไปไม่ได้ นายเรือจึงสั่งให้ตัดเถาสะบ้าออก ทันใดก็มีเสียงคำรามขึ้น ท้องฟ้ามืดมัวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพายุก่อตัวขึ้น ก่อคลื่นลูกใหญ่ซัดสาดสำเภาจนพลิกคว่ำ จากวันนั้นชาวบ้านก็ไม่พบกับสมิงอีก นอกจากจะได้ยินเสียงโหยหวนคล้ายเสียงของเสือมาจากฝั่งตรงข้าม ชาวบ้านต่างอาลัยโหยหาสมิง ชายไม่มีเงา ผู้ไม่เคยปรากฏตัวในเวลากลางวันและไร้บ้าน จึงร่วมกันสร้างศาลเล็กๆไว้ที่ริมตลิ่งเถาสะบ้า และทำพิธีบวงสรวงเชิญวิญญาณสมิงให้สถิต ในการเสด็จประพาสต้นป่าเมืองจันทบุรีในปี พอศอสองพันส สี่ร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชนิพนธ์ถึงความเชื่อเรื่องเสือสมิงของคนในแถบนี้ว่า ราษฎรชาวเมืองเชื่อกลัวเสือสมิงกันมาก กล่าวกันว่าที่เมืองเขมรมีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้ ศิษย์ได้ลักน้ำมันนั้นทาตัวกลายเป็นเสือสมิงไปสามคน พลัดเข้ามาในเมืองจันทบุรี ตัวหนึ่งเป็นเสือดุร้าย เที่ยวขบกัดคนตายที่พลิ้วสองคน ที่ปากจันหนึ่งคน ที่ป่าสีเซนสองคน รวมแล้วห้าคน อาจารย์เที่ยวตาม ได้บอกชาวบ้านว่า ศิษย์สามคนนั้นลักน้ำมันเสือสมิงทาตัวเข้า กลายเป็นเสือไปทั้งสามคน บิดามารดาของศิษย์นั้น เขาจะเอาลูกของเขา จึงมาเที่ยวตามหา